สวัสดีครับ คลิปนี้ผมก็จะมาสอนวิธีดูประวัติการแชท Facebook นะครับ ไม่ว่าจะเก่าแค่ไหนนะครับ ก็สามารถดูย้อนหลังได้นะครับ วิธีการทำนะครับ ขั้นแรกเข้ามาในหน้า Facebook ของเราแล้วนะครับ ให้เรากดตรงที่ขีด3ขีดนะครับ มุมขวาด้านบนนี่นะครับ กดไปนะครับ จากนั้นนะครับให้เราทำการเลื่อนลงมานะครับ กดตรงคำว่าการตั้งค่าและความเป็นส่วนตัวนะครับ ตรงรูปฟันเฟืองนี่นะครับ แล้วก็ให้เรากดที่การตั้งค่าอีกหนึ่งครั้งนะครับ จากนั้นนะครับให้เรากดตรงคำว่าการตั้งค่าโปรไฟล์นะครับ ตรงนี้นะครับ นี่นะครับ แล้วให้เราเลื่อนลงมานะครับ มาดูตรงคำว่าดาวน์โหลดข้อมูลโปรไฟล์ตรงนี้นะครับ นี่นะครับ นี่ครับ แล้วก็ให้เรากดส่งคำขอดาวน์โหลดตรงนี้นะครับ นี่นะครับ แล้วก็ให้เรามาดูตรงคำว่าเลือกประเภทข้อมูลนะครับ ตรงนี้นะครับ อันที่2นี่นะครับ จากนั้นนะครับให้เรามาติ๊กตรงคำว่าข้อความนะครับ เพราะเราจะดูเฉพาะแชทนะครับ ตรงข้อความนี่ครับ แล้วก็กดถัดไปเลยนะครับ อันนี้นะครับ รูปแบบพวกนี้คุณภาพสื่อ เราก็เลือกได้นะครับ ว่าเราจะเอาสูงหรือปานกลางหรือต่ำนะครับ แล้วก็ช่วงวันที่นี่นะครับ เราก็สามารถเลือกได้นะครับ ว่าปีที่แล้วหรืออะไร หรือเราสามารถกำหนดเองได้นะครับ ตรงนี้นะครับ นี่นะครับ ตั้งแต่ไหนถึงตรงไหนนะครับ สามารถกำหนดเองได้นะครับ ผมเอาสัก3เดือนที่แล้วนี่นะครับ แล้วเราก็กดบันทึกนะครับ แล้วตรงคำว่าแจ้งนี่นะครับ เราก็ใส่อีเมลของเรานะครับ ที่เขาจะส่งข้อมูลนี้ไปให้เรานะครับ เราก็ใส่อีเมลของเราไปนะครับ นี่ ถ้าเราใส่เรียบร้อยนะครับ ให้เรากดส่งคำขอไปได้เลยนะครับ กดไปนะครับ นี่นะครับ เมื่อข้อมูลเรามาแล้วนะครับ Facebook เขาก็จะแจ้งตรงแจ้งเตือนของเรานี่นะครับ ข้อมูลของคุณพร้อมให้ดาวน์โหลดแล้วนะครับ นี่นะครับ เราก็สามารถกดดาวน์โหลดไปแล้วก็สามารถเปิดดูได้เลยนะครับ ก็ง่ายๆแค่นี้นะครับ วิธีการดูประวัติการแชท Facebook นะครับ ก็สามารถทำตามคลิปนี้ได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ